สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลพร้อมแนวทางฟุตบอลยูโรคัดเน้นทั้งหมด 3 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับแต่อย่าลืมว่าใครที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมอยากเข้ากลุ่มด้วยกันทางเข้าอยู่หน้าช่องหรือกดลิงก์โพสต์ปักหมุดได้เลยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้นะครับผมก็เปิดไปหัวไปที่คู่จอร์เจียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางนอร์เวย์นั่นเองนะครับจอร์เจียกับนอร์เวย์คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันในประวัติศาสตร์นะครับผมแต่ถ้าให้มองในเรื่องฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทางจอร์เจียก็ถือว่ามาตรฐานดีมากๆนะครับผมเก็บชัยชนะได้ถึง 3 นัด และเสมอไปนัดหนึ่งและแพ้เพียงแค่นัดเดียวนะครับและยิ่งฟอร์มในบ้านอย่างเดียวต้องพูดตามตรงว่า 6 นัดหลังสุดทุกรายการของจอร์เจียไม่เคยแพ้ใครเลยนะผมชนะไป 5 และเสมอไป 1 ถือว่าฟอร์มโดดเด่นอย่างมากกับการกับนอร์เวย์นะครับผมที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทุกรายการเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอไป 1 และแพ้ไป 3 แต่ฟอร์มไปเยือนอย่างเดียว ชนะ 3 แพ้ไป2นะครับผมแพ้กับสเปนและแพ้กับทางสโลวีเนียนั่นเองนะครับแต่ถ้าให้มองฟอร์มโดยรวมแล้วก็ต้องพูดตามตรงว่าทางจอร์เจียแอบดูโดดเด่นกว่าเยอะเลยนะครับผมและอีกอย่างครับผมนอร์เวย์ไม่มีตัวจบสกอร์ฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าแกว่งอย่างมากนัดนี้ผมเลยมองว่าจอร์เจียเล่นในบ้านยังไงก็ไม่แพ้แน่นอนนัดนี้ขอมองไปที่จอร์เจียได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่2นะครับผมก็เป็นคู่สวิตเซอร์แลนด์นะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางอิสราเอลนั่นเองนะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทุกรายการนะผมเก็บชัยชนะได้ 3 แพ้ไป 2 ก็ฟอร์มถือว่าตรงกลางๆไปทางดีนะผมแต่ถ้าให้มองเรื่องฟอร์มในบ้านเดียวก็ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1นะผมฟอร์มในบ้านถือว่าดูโดดเด่นนะชนะเช็กมาได้ชนะโปรตุเกสมาได้ด้วยนะครับกับกันนะครับผมกับทางอิสราเอลที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทุกรายการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2นะครับฟอร์มไปเยือนอย่างเดียว ชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอไป 1 และแพ้ไปถึง 3 นะครับก็ถือว่าฟอร์มไปเยือนดูย่ำแย่เลยนะครับแต่ถ้าให้มองเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันนะครับผมเจอกันมา 4 ครั้งไม่มีผลแพ้ชนะเลยนะผมจบเสมอทุกนัดเลยนะครับและถ้าให้มองจากคู่นี้จริงๆนะครับผมก็ต้องพูดตามตรงเลยว่าสวิตเซอร์แลนด์ฟอร์มในบ้านดูโดดเด่นอย่างมากนะผมที่เจอกับทางอิสราเอลที่ฟอร์มไปเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมถามว่าทางสวิตเซอร์แลนด์จะจบได้ไหมถึง 2 ประตูมีโอกาสสูงมากนะครับผมยังไงก็ต้องมองว่าทางสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมไปได้แน่นอนเพราะว่าแฮนดิแคปก็ไหลไปทางที่สวิตเซอร์แลนด์อย่างเต็มตัวเลยนัดนี้ขอมองไปที่สวิตเซอร์แลนด์ได้เลยนะครับและไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้นะครับผมก็เป็นทางโรมาเนียนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางเบลารุสนั่นเองนะครับโรมาเนียนะผมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทุกรายการนะชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 และฟอร์มในบ้านเดียวชนะ 2 แพ้ไป 3 ฟอร์มในบ้านโดยรวมว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่กลับกันนะครับผมกับทางเบลารุสที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทุกรายการเนี่ยเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอ 1 และแพ้ไปถึง 3 2 นัดหลังสุดแพ้โอมานแพ้สวิตเซอร์แลนด์ไปนะครับแต่ถ้าให้มองในเรื่องฟอร์มไปเยือนอย่างเดียวนะผม 5 นัดหลังสุดก็ชนะ 2 แพ้ไป 3 เหมือนกันเลยฟอร์มไปเยือนก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับและมาดูสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันมานะครับผมก็เป็นทางโรมาเนียนะผมที่ไม่เคยแพ้ให้กับเบลารุสเลยนะครับผมก็สถิติถือว่าดูคมขานมากก็ถามว่าวันนี้โรมาเนียจบได้ไหม1ประตูนะครับผมมองว่า 1 ประตูมีแน่นอนแค่รอลุ้นประตูที่ 2 โรมาเนียในบ้านก็ไม่ได้ใช่ย่อยนะครับผมโอกาสจบได้มากกว่าอย่างแน่นอนนัดนี้ขอมองไปที่โรมาเนียได้เลยนะครับวันนี้ก็คัดไปเน้นๆทั้งหมด 3 คู่นะผมตัวแรกก็มองไปที่ทางจอร์เจีย ตัวที่ 2 มองไปที่สวิตเซอร์แลนด์ตัวที่ 3 มองไปที่ทางโรมาเนียนะครับแต่อย่าลืมว่าใครที่อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าอยู่หน้าช่องเลยนะครับแล้วก็จะมีไลฟ์สดช่วงเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับผมฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ